ซุ่มเลี้ยงน้ำกันเนี่ยนะ
เออบ่ได้ว่าขาย
เออ ลูกมนแคนครับ LT หนึ่งศูนย์แปด ปีกับ ปีสองเดือน
ปีสองเดือน
ปีสองเดือน ตัวแม่ครับ สีบ่หนีบ่มีลายบ่มีด่าง ของพ่ออ้วนบ้านหนองบัวกลางเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ใส่ใส่ละแม่มัน
เนื้อตัวพอส่ง
เอออีเขายาวๆเนี่ยงัวหลวง <laughs> นี่ครับแม่มัน แม่ก็จังสี่ นี่ลูกสีท่อแม่แล้วเราว่ามีอาการ น่าสีพ่อได้เห็นจักรอบหนึงนี่แหละ นี่คือการพัฒนาของเราปกติงัวหลวงแม่นี่ อยู่น้ำขวากอื่นซึ่งเอาแต่แล้ว
ใหญ่ใหญ่ดีเลย
เออ มาเที่ยวนี้เราปั่นใส่เลย LT หนึ่งศูนย์แปด มนแคนเรียบร้อยได้สมใจหวัง เดี๋ยวนี้เรากำลังปั่นใส่อีกแม่หนึ่งอยู่นี่เอารอตรวจท้องวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดเดือนนี้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ